สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher นุชนะคะ อยู่ที่บ้านเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่า ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางทางบกนั้นมีอะไรบ้าง วันนี้ Teacher นุชจะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางอากาศกันบ้างค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้ใช่ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตัก เก่งมากๆเลยค่ะ อันดับแรกนั่นก็คือ เครื่องบินนั่นเองค่ะ
เครื่องบิน ภาษาอังกฤษเรียกว่า airplane airplane เครื่องบินเป็นยานพาหนะที่เดินทางไปในท้องฟ้าหรืออากาศได้ เครื่องบินสามารถบินได้โดยอาศัยปีกสองข้างของมัน เครื่องบินมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ และเครื่องบินใช้ในการเดินทางได้ทั้งทางในประเทศและต่างประเทศได้ค่ะ
และยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางทางอากาศอันต่อไป นั่นก็คือ เฮลิคอปเตอร์นั่นเองค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า helicopter helicopter เฮลิคอปเตอร์เป็นยานพาหนะที่เดินทางไปในอากาศหรือท้องฟ้าได้ โดยอาศัยใบพัดขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ด้านบน ทำให้มันสามารถลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ โดยเฮลิคอปเตอร์เป็นยานพาหนะที่ใช้ในภารกิจต่างๆที่จำเป็น เช่น การดับไฟป่า เพราะเฮลิคอปเตอร์มีความรวดเร็วและคล่องแคล่วในการใช้งานค่ะ
เอ๊ะแล้วอันต่อไปมีอะไรอีกคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ บอลลูนนั่นเองค่ะ
บอลลูน ภาษาอังกฤษเรียกว่า balloon balloon บอลลูนเป็นยานพาหนะที่เดินทางทางอากาศหรือบนท้องฟ้าได้ค่ะ โดยมันจะอาศัยการลอยตัวและเคลื่อนที่ตามแรงลมค่ะ
ตอนนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่ายานพาหนะที่ใช้เดินทางทางอากาศมีอะไรบ้าง แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้ Teacher นุชต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ